โคตรข่าวดี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก่อนเกมปะทะทีมชาติญี่ปุ่น โค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกร เตรียมนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลุยศึกใหญ่ระดับโลก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ 2 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 ณ สนามฮ่องกง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เตรียมลงสนามนัดแรกบนเวทีโลก พบกับทีมชาติญี่ปุ่น ท็อป 5 ของโลก ในวันที่ 18 มิถุนายน เวลา 16 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ล่าสุด ทัพลูกยางสาวไทยได้รับข่าวดี เมื่อมีการยืนยัน บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี หัวเสาคนสำคัญของทีม สลัดจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อย พร้อมฟิตสมบูรณ์ สามารถลงปะทะกับทีมชาติญี่ปุ่นได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยสนามแรก บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ไม่ฟิตเต็มร้อย แต่ยังสามารถช่วยทีมได้มากขนาดนั้น ส่วนในเกมพบกับทีมชาติญี่ปุ่น บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ร่างกายฟิตสมบูรณ์ 100% ซึ่งจะช่วยยกศักยภาพทีมได้มากขึ้นอย่างแน่นอน แล้วทุกคนคิดว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบไหน คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ